กราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรรัก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านมื้อนี้ แซ่บนัวครัวจ่าส่งเบิง นี่แมงกินูนแมงกินูนตำแมงกินูน ใส่บักม่วงหัวเหลียงเฮ้ย แต่ว่าขั้นตอนนี้มันต้องแกะเปียกออกก่อนดิ บ่มันสิตำเลยดิแกะเปียกออก แกะขาออกหลังจากที่เฮาขัวแล้วมาล่ะแกะเปียกออกแกะขาออก แกะเปียกออกแกะขาออกเพราะว่าเดี๋ยวมันสิติดคอมันแข็ง แมงกินูนอยู่นี่แหละอยู่สวนนี่แหละอยู่ต้นมะขามนี่ ไต่เอาผลไม้แมงกินูนมา นี่ตำแมงกินูนเราต้องเอาปีกออก เอาขาออก อันตราย นี่ บักพริกแดงพริกแดง หลังจากเขาเตรียมแมงกินูนแล้วเขาขัวแล้วมาเขาแกะแล้วบ่เขาก็ลงมาตำใส่พริกแดง ใส่พริกแดง ส่วนหนึ่งที่เหลือเขาก็เอาไว้แต่แกะกินสดๆเลยขัวแล้ว นัว แมงกินูน ของดีปีละครั้งของดีปีละหนตำ ตำ มือทาตำพี่น้อง เอาจริงเอาจังนี่ตำแหลกๆนี่ เมื่อแหลกใส่พริกแดง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตา เบิ่ง ตำใส่พริกแดงตำแหลกๆตำจนมาสาใจพอละ ตำแมงกินูน ใส่ บักม่วงหัวเหลียง นี่สมอุ้ยห้วย ไปน้ำกันเลยนะ นี่สมอุ้ยห้วยไปน้ำกัน ก็ย้อนน้ำปลาแดกจังน้อย ชูรสจังน้อย ตอนห้องขัวกินนู่นนี่เขาใส่เกลือไปแล้วมันสินัวไปแล้วนะ ลองใส่หลาย แหลกไป แหลกข้อตัวไป ขันแหลกข้อตัวแล้วเอาดิ เบิ่งดีๆ มันความเนียนมัน เนียนไป อืม เฮ้ยพี่น้อง น้ำลายแตก สะใจ สะใจไหมน้อง ตำกินนู่น ใส่บักม่วงหัวเหลียง ได้แล้วได้ป่ะนี่ได้ทีแล้ว ได้ทีแล้วได้ทีแล้ว ได้ทีแล้ว บักม่วงหัวเหลียงเตรียมไว้แล้วบ่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป บักม่วงหัวเหลียงเตรียมไว้แล้วใส่ลงไป ชูรสนิดหน่อยนะ ชูรสนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยเพราะมัน มันนัวอยู่แล้วล่ะ น้ำปลานิดหน่อยปลาร้านิดหน่อยน้ำปลาร้านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่า มันต้องมันต้องมีสูตรดิมันต้อง น้ำปลาร้านิดหน่อย อืม เบื้องหน้าตามันบาดนี่ โอ้ หอมมาคักเอ้ยน้อง ตำแมงกินูน ใส่ บักม่วงหัวเหลียง แซ่บนัว หัวจ่าส่ง มันน้ำลายแตกน้ำลายไหลอู้ยอู้ย เบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตา เบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตา เบื้องหน้าตาพี่น้องเบื้องหน้าตามัน นี่ผักเขาเตรียมไว้แล้ว ผักเขาถาโรยหน้าผักเขาถาโรยหน้า หน้าตามันคือเจียวล่ะ เจียวแมงจีนูน โอ้ เสียบบุงหัวเหลียง อยากซีมมาดิซีมซีมเบื้องหน้าตามัน ผักจังหน่อย โอ้โห